ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ของเด็กๆ ทำของ ทำของเล่นให้เป็นของใช้งาน ทำของใช้งานให้เหมือนของเล่น ใส่มอเตอร์ยางหนังสติ๊ก เป็นแบตเตอรี่ นะ รับอะไรเนี่ย เข็ม เข็มออกอากอน เก่งเนี่ยเนี่ยช่วยงานพ่อได้ทำของเล่นให้เป็นของใช้ ฉลองปีใหม่ ผมยัง ผมหรือทู่ รับแล้วทู่เลย
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ สั่งซื้อได้ด้วยการจิ้มชื่อวิดีโอนี้
เข้าร้านนักประติดเพื่อสั่งซื้อ ติดต่อรวดเร็วด้วย ไอ ดี ไลน์นักประติด Inbox Facebook ก็ได้นะครับ ไม่ตอบข้อความในเว็บเพจ ดูเบอร์โทร เว็บนักประติด เพจนักประติด ราคาโครงงานไม่เอาประกัน ศูนย์ซ่อมอะไหล่แท้ รับเฉพาะของในกลุ่มนักประติดเท่านั้น